สวัสดีสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมานะคะ วันนี้ผม Trooper นะ วันนี้ ผมจะมารีวิวเรื่อง รูบิกนะครับ ผมมีปกติผมก็จะมีรูบิกแค่นี้ครับ นี่ แต่มาดูดูนี่ครับ นี่ ผมซื้อมาอีกสามลูก อันแรกคือลูกจิ๋วครับ อันที่สองคือลูกแบบฝืดนิดหน่อยติดขัด ส่วนนี้คือรูบิกข้อต่อ ที่จริงที่จริงมันก็ไม่ครบทุกอันนะ แต่ว่า แต่ว่ามันน่าจะครบแล้วแบบว่ารูบิกมามันก็เป็นแบบนี้แหละ มา มาดูรูบิกรูปรูปแบบนี้ก่อนนะครับ ที่จริงมันจะทำเป็นข้อต่อก็ได้ครับ มันแก้ยากมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดีก็ก็เป็นทำแบบนี้กันครับ แก้ให้ดู แก้ไปแก้มาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอบ ต่อมานะครับ ก็ก็ ก็รูบิกจิ๋วนะครับ โดยโดยอันนี้เนี่ยน่าจะฝืดนิดหน่อยนะ น่าจะฝืดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แล้วรวม รวมตีท่าแล้วมันมันก็ฝืดและติดขัดที่สุดในโลกเฮ้ยเดี๋ยวผมดีให้ดูครับ ผมสามารถบิดมือเดียวได้ผมต้องบิดแบบเนี้ยใช้พละกำลังมาก ต่อมาเป็นครับรูบิกลูกเอ่อ น่าน่าจะเป็นแบบลูกแรกครับ แต่มาดูตัวนี้ครับ นี่ นี่ครับเดี๋ยวนะ เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเสียงรถไฟนะครับเพื่อรู้แล้วตัวนี้ครับได้ละลื่นมากๆครับ ตัวนี้น่าลื่นมากๆแล้วก็ข้อต่อดีด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นรูบิกลูกนี้นะครับ ซึ่งซึ่งรูบิกลูกนี้นะ ซึ่งรูบิกลูกนี้นะครับ ก็เป็นรูบิกที่ ฝืดนิดเล็กนิดเล็กเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็น เดี๋ยวผม อันนี้เดี๋ยวมันจะติดขัดที่สุด แล้ว อันนี้คือแปะสติ๊กเกอร์ อันนี้คือแปะแล้วนะคะ อ่ะ แบบ เลยนะครับรูบิกเป็นรูบิกที่ฝืดนะครับ แต่ว่ามันก็ฝืดนิดหน่อยมันก็แล้วมันก็แบบ ลื่นนิดหน่อยแต่มันก็ฝืดธรรมดานี่แหละ ต่อมานะครับเป็นเอ่อ ต่อมานะครับเป็นรูบิกที่ผมแก้เพิ่งแก้ได้ครับ เป็นรูบิกที่ราคาถูกๆได้มาสี่ห้าร้อย สี่ห้าร้อยนะครับ มารูบิกลูกนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดู มันผมเล่นไม่ได้เลยมันเป็นแบบนี้ อ่ะต่อไปรูบิกลูกนี้ที่ผมซื้อที่ห้างอันห้างอันหนึ่งครับประมาณแบบเออเขาเรียกว่าไงนะ เออหกร้อยกว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมมันอันนี้มีแม่เหล็กนะครับ แล้วไอ้พวกเมื่อกี้เนี่ยครับมันจะไม่มีแม่เหล็กนะครับแต่มีลูกลูกบิกลูกเดียวที่มีแม่เหล็ก แม่ไปที่ดิฉัน ติดขัด แล้วแล้วรวมแล้วรวมรูบิกทั้งหลายนะครับที่จริงรูบิกลูกนี้นะครับผมผมใช้เวลาต่อนานมาก แล้วก็นี่คือสารพัดรูบิกนะครับ เดี๋ยวสวัสดีดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ